สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ อาจารย์เข้า ทองนะครับผม เป็นจังหวะซื้อขึ้นนะครับ10หลอตนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะย่อซื้อขึ้นนะครับ เข้าจังหวะ impulse entry นะครับผม วันที่ 3 เดือน 5 นะครับ ช่วง London Session นะครับ ก็ได้กำไรมาตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 81,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับ จังหวะนี้ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เราไปดู time frame day กันก่อนนะครับ time frame day นะครับ ก็แท่งก่อนหน้านะครับ จบ bearish นะครับผม doji นะครับเบรกขึ้นมา test ต้านบริเวณนี้แล้วนะครับผม ต่อมาเรามาดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เบรกขึ้นมานะครับทำไส้นะครับ แต่ว่ายังไม่จบแท่งนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงจบแท่ง 4 ชั่วโมงนะครับผม ต่อมาเรามาดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่า เส้นเทรนเขาอยู่จังหวะนี้ใช่ไหมครับ trend line นะครับผม แล้วก็ time frame 1 ชั่วโมงแท่งก่อนหน้านะครับ จบ bearish นะครับ สร้างแนวต้านนะครับ ต่อมาเรามาดู time frame 30 นาทีนะครับ เราเมมไว้ในหัวก่อนเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราเล่นกันอยู่บริเวณ trend line นะครับผม ซึ่ง ต้องหาจังหวะเข้าซื้อขึ้นนะครับ time frame 30 นาทีนะครับ จบ bearish นะครับผม มีไส้ทางด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเราดู time frame 15 นาทีนะครับ เราจะเห็นว่ามี แท่ง bullish สวนขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้เป็นจังหวะ impulse เพื่อที่จะให้เขาขึ้นไป test ไส้หรือว่า test แนวต้านด้านบนนะครับ ของ time frame 30 นาที หรือว่า time frame 1 ชั่วโมงนะครับผม ก็จังหวะนี้ นี่นะครับ เขาใจดีนะครับ ลงมาทำไส้ให้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปเบรกนะครับ จังหวะนี้เราไม่ควรเล่นลงเพราะว่าเราอยู่บริเวณ เทรนขาขึ้นนะครับ ใน time frame เล็กนะครับ แล้วก็ 4 ชั่วโมงแท่งก่อนหน้าเขาจบ bullish นะครับผม นี่เป็นจังหวะเข้าของเขานะครับ stop loss ก็อยู่ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ ประมาณ 150 จุดนะครับผม นี้เราบวกมา 70 จุดนะครับ ถ้าเราดู time frame 30 นาทีนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเบรก ปลายไส้ time frame 15 นาทีนะครับ แล้วก็มา break time frame 30 นาทีตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีvolume เข้ามาอีกจังหวะหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราเห็นก่อนคนอื่นนะครับ ก็จะมีกลุ่มคนที่เขารอเข้าเบรกตรงนี้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ 15 นาทีจบแท่งนะครับ เราสามารถขยับ stop loss มาไว้ปลายไส้แท่งนี้ได้นะครับ ถ้าเราขยับ stop loss เราก็จะเหลือ 130 จุดนะครับผม ตอนนี้ 4 ชั่วโมงจบแท่งนะครับ จบ bullish นะครับ แล้วก็มีไส้ยาวทางด้านบนนะครับ 1 ชั่วโมงจบ bearish นะครับ แต่ว่าถ้าเบรกตรงนี้ไปได้จะขึ้นไปอีก gap หนึ่งนะครับ เพราะว่าจบ doji นะ ก็จะมีคนเข้าจังหวะ impulse นะครับผมใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ 30 นาทีสร้างแนวรับนะครับ นี่นะอันนี้เป็นจังหวะ break time frame 1 ชั่วโมงครับ ก็จะขึ้นไปอีกจังหวะหนึ่งนั่นเองนะครับผม วันนี้บวกมา 260 จุดก็ปิดทำกำไรไว้นะครับ ก็ถ้าใครใจนิ่งๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะถือต่อไปนะครับ เพื่อให้เขาขึ้นมาเติมไส้ time frame 1 ชั่วโมงครับเอ้ย time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม เห็นไหมครับ เขาทิ้งไส้ยาวไว้ทางด้านบนนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้าง advance นะครับ เพราะว่าดูหลาย time frame ประกอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ